อ่าเอา
อะไรค่ะ
เปล่าพี่ถ่ายวิดีโอลง YouTube ติดตามช่องด้วยนะ ช่องผักบ้านๆกับแม่ไหม ลูกค้าคนสวยมาเฮ็ดผมแล้วก็สิซื้อต้นไม้ไปพร้อมจ้ะ
สามต้นน้อยแล้ว
<laughs>
แม่ค้าขายถูกให้
ค่ะ เออเออ
ลูกค้าประจำ
เออลูกค้าประจำเอา
เลือกกันหน่อยซิตัวไหนดีเนี่ย
เอาตามสบายลูกค้านั่นก็สวยน่ะ
เนี่ยเหรอ
ขาวน่ะ
มัน
เอสีขาว
พี่ตัวนี้มันมันคือตัวมงคลยังไงนะ
อันนั้นเสน่ห์จันแดงมีเสน่ห์โอ้โหด้วยนะ
ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงอ่ะ
หนอหนอทั้งสามหนอนะคะคุณนายเนี่ย โอ้โห สวยมากเลยนะ
อืม ไม่ต้องใส่ถุงด้วย ประหยัดถุงให้ด้วยนะเห็นไหม
อ่าประหยัดถุงให้ด้วย
อ่าเดี๋ยวเอาตั้งใจกันนะ
จ้า
ถ้าหนูเลี้ยงไม่ได้นะมันตายนะมันไม่ครบที่เลยนะเลี้ยงให้หนูด้วย
<laughs> อ่า ขอบคุณค่ะ
มาเสริมสวยได้ต้นไม้กลับบ้านอีกดูสิ
จ้า เสริม ขอบคุณนะคะเพิ่นล่ะเพิ่นสวย เพิ่นสวยแล้วเพิ่นได้ต้นไม้ไปพร้อม เพิ่นเสริมสวยแล้วเพิ่นกะ ซื้อต้นไม้ไปปลูกจ้ะ ได้กระถาง อันนี้อั่นแสงเงินแสงทองจ้ะเพิ่นได้แสงเงินแสงทองได้สี่ต้นได้แสง แสงเงินแสงทอง ขี้ปลาวาฬ แล้วก็ได้อั่น เพชรน้ำเอก เสน่ห์จันแดง เสน่ห์จันแดงตัวนั้นจ้ะ ตอนนี้เขาจะโดนแดด ช่วงแลงจักหน่อยจะแดดส่อง จ้า สวัสดีจ้า พามาเบิ่งขายต้นไม้จ้า อย่าลืมติดตามช่องผักบ้านๆกับแม่ไหมเด้อจ้า สวัสดีจ้า